โลกถึงการอวสานแล้วกูจัดลูอาร์ตพรีเมียมในชิบหาย โอเค list ลูอาร์ตพรีเมียมเป็นประมาณนี้ครับผมผมใส่เป็นตัวเริ่มหนึ่งใบนะครับตัวเริ่มภาคเก่าหนึ่งใบนะเอามาหงาย dam ได้ยัด soul ได้นั่นเองใส่เป็น stand ดีกาครับสองใบใส่เป็น stand คนนี้ครับกินหนึ่งนะเป็นสองครับสองใบ stand คนนี้ผมใส่มาใบเดียวเพราะว่าผมเพื่อนค่อนข้างเปิด top ได้เจอ over trigger บ่อยแล้ว over trigger มันขึ้นมือไม่ก็ตก drop ตลอดเลยผมใส่มาใบเดียวพอละ ใส่เป็นคี เข้า soul ถ้าเข้ากับใต้กองอะไรก็ได้จั่วด้วยนะของเลยของดีครับสองใบกีทิ้งไปครับสี่ใบ over trigger ครับผมหนึ่งใบใส่เป็น over เพธรรมดาก็ได้ผมหรือว่าโอเวอร์โอเวอร์นี้ก็ได้ครับไม่แย่เหมือนกัน ใส่คิวเกตสามครับสี่ใบใส่เป็น พี จี เกตหนึ่งครับผมสี่ใบบอกเลยเก็บกองได้ได้ของขึ้นมือด้วยบอกเลย พี จี วนของได้โคตรดีเลยนั่นเอง เนวานครับสามใบใส่เป็นชาลอนครับผมสองใบบูเอสปาด้าสองใบครับโม่กองหาเกณฑ์หนึ่งนั่นเองหาริโชเพิ่มเยอะๆเลยนะครับผมปาด้าสามครับสามใบ เกณฑ์หนึ่งอบิโซอัลครับสองใบโฮโนรี่หนึ่งใบเอามากันตุยนิดนึงนะครับบอกเลยไม่แย่ไม่แย่ ใส่เป็นดักด้าครับสามใบเป็นตัวทำเวฟของ deck นี้เลยนั่นเอง ใส่โมเลนสเปียร์ครับสี่ใบบอกเลยว่าได้ทั้งจั่วทั้งถมหลุมได้ทั้ง soul blast เอา soul ออกเนี่ยของเลยของโคตรดีนั่นเองนะครับผมใส่เลียฟาวครับสองใบเพื่อแบบเพื่อจะไม่เจออะไรเลยจริงใส่เลียฟาวมาก็ไม่แย่ครับผม ใส่มาดักฟอร์มาได้ ให้ไซฟรีก็ได้นะได้ยิงฝั่งตรงข้ามด้วยถ้าได้มีริชวลนะแต่ก็ไม่มีเราจริง ได้ไซฟรีแหละไซฟรีครับผมใส่เป็นลูอาดร่างธรรมดาครับสามใบมาปั๊ม force ก่อนต้นเกมได้ในเพราะว่าเล่นกับไดเวอร์หนึ่งใบมาปั๊ม force สองก็ได้ force หนึ่งก็ได้แล้วแต่ชอบเลยนะผมแต่ตัว force สองตัว force สอง impact มากกว่านะเพราะว่าตีโคตรแรงเลยนี่ บนสองคีสามคีทุกเลนน่ากลัวอยู่นะ ส่วนจีนิกครับผมใส่เป็นโมเฟซ่าครับสี่ใบใส่เป็นจีการ์ดครับพอตเมเกอร์ครับหนึ่งใบชิลปัดหมื่นและริโชสามนะง่ายๆเลย ใส่ดักบิทลูอาสองใบผมบอกเลยว่ามันตัวปิด late game ค่อนข้างโอเคนะแต่ส่วนใหญ่เขาก็ตายตั้งแต่โมเฟซ่าแล้วครับ ใส่เป็นจีการ์ดผมเปิดห้าคอเกตหนึ่งทั้งหมดหนึ่งใบใส่เป็นจีไงจีครับหนึ่งใบใส่เป็นจี กัน ลิซิตตัวหนึ่งนั่นเองนะครับผมหนึ่งใบ ก๊อปเทคจริงๆก๊อปเทคเปลี่ยนเป็นออร่าเกเซอร์ดูมหรือดากอนก็ได้นะอย่างละสองอย่างละใบอะไรเงี้ยเอามาเติมมือได้ไม่แย่เลยครับแล้วก็ใส่เดียโบสองใบครับผมเป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับลูกอาพรีเมียมคุณรู้มาจัดลูกอาพรีเมียมจริงๆอ่ะ